ครับ
บางจากเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้มาร่วมงานของทาง BangchakGreenMiles นะครับผมก็ดีมากสนุกมากอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ได้ได้ได้เจอแฟนๆในรอบแบบ สักพักหนึ่งเลยเพราะช่วงนี้แบบก็ก็ไปถ่ายหนังอะไรเพิ่งจะเสร็จอะไรเงี้ยครับ
อ่าแต่วันนี้กินไมเป็นไงบ้างคะกับสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเลย
มากมายมากมายนะผมว่ามันเทียบเท่าแบบ เงินเลยอ่ะหมายถึงว่าเติมน้ำมันได้ point point ไปแลกซื้อของกินซื้อของเครื่องดื่มอะไรต่างๆ หรือว่าไปแลกอะไรต่างๆ ได้แบบ partner เขาเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยรวมถึงมันสามารถ transfer point อะข้ามไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็ได้ รวมถึงสามารถให้ก็ได้ สามารถแบบบริจาคให้กับหลาย ๆ มูลนิธิได้เลยถึง สิบแปด มูลนิธิอะไรเงี้ยครับผม
เรียกว่าเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เลยนะเรียกว่าเราแบบว่าเป็นลูกค้าแล้วเราอุ่นใจยังไงบ้าง
อุ่นใจ อุ่นใจอ่ะอย่างสมมติ เราเจอปัญหาอะไรอย่างงี้เนาะเรื่องของน้ำมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติเมื่อก่อนเราก็จะต้องรีบไปเติมในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางจากเนี่ยถ้าเกิดว่าวันไหนที่น้ำมันขึ้นอ่ะอีกวันหนึ่งอ่ะ เขาจะคืนมาเป็น point อ่าซึ่ง point มันก็คือไปแลกน้ำแลกอะไรได้ตามมูลค่าเลยครับผม
นอกจากเรายิ่งแบบ จุดที่เหลือก็เยอะมาก
ครับ ใช่ครับ
อ่ะอยากให้เชิญชวนแบบว่าเอ้ยแฟนๆแบบร่วมสมัคร
ครับก็ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของทาง BangchakGreenMiles นะครับก็อย่าลืมสมัครกันเยอะๆนะครับผมสำหรับใครที่สมัครแล้วก็ยินดีด้วยขอให้ทุกคนไปสนุกกับ อ่าสิทธิพิเศษต่างๆที่ทางบางจากเขามอบให้ครับ
เอาถามความรู้สึกที่เป็นพรีเซนเตอร์
ความรู้สึกเหรอครับ
อ่า
ก็รู้สึกดีใจนะครับรู้สึกดีใจเพราะจริงๆแล้วผมก็ ก็ เข้าปั๊มบางจากเป็นปกติอยู่แล้วหมายถึงว่าตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงยิ่งพอ พอเขามีตัวไทยพรีเมียมเข้าเจ็ดอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เติมที่อื่นเลยก็ก็เติมแต่ปั๊มบางจากอะไรเงี้ยรู้สึกดีใจเพราะว่าเวลาเราทำงานกับ กับแบรนด์แบรนด์ไหนเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำงานกับแบรนด์ที่เรามั่นใจหรือว่าเป็นแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเรากล้าที่จะพูดว่าเราใช้บริการของเขาอยู่จริง ๆ แล้วมันก็เป็นเป็นเป็นสินค้าและบริการที่เรามั่นใจว่ามันมีคุณภาพ แล้วก็ เล่าถึงประโยชน์ด้วยความรู้สึกของเราจริงๆเลยครับก็ดีใจที่เป็นมาจาก
จะเติมน้ำมันเติมที่ไหนคะ
เติมที่ไอ้รูใส่ช่องนะครับ
ไม่ใช่สิคุณ
อ๋อ
ปั๊มไหนคะ
ปั๊มไหนคะ
ปั๊มบางจากครับผม
อ่าอ่าเรียกว่าสิ้นเดือนนี้ก็คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตแล้วครับใช่ครับ
บ้างเตรียมตัว
ก็ช่วงนี้ก็ซ้อมซ้อมทุกวันนะเมื่อกี้ก็ไปซ้อมมาพรุ่งนี้ก็ซ้อมเลยก็ซ้อมซ้อมทุกวันเลยครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมช่วงนี้
ก็ ไม่เหนื่อยมากนะครับไม่เหนื่อยมากอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ก็จริงๆก่อนอันนี้มันจะเป็น phase อ่าหนังแล้วก็ถ่ายจบช่วงนี้ก็จะเป็นอ่าช่วงซ้อมคอนเสิร์ตเลยครับ
ไปถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เตรียมตัว
ตอนนี้ก็จริงๆแล้วโครงสร้างโชว์ทั้งหมดแล้วก็ arrangement อะไรอย่างเงี้ย เสร็จหมดแล้วครับเหลือแค่อ่าฝึกซ้อมกับพวก กับพีพีแล้วก็หมายถึงว่าคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเหลือแค่องค์ สเตจ
ใช่ใช่แล้วก็ซ้อมกับพวกอ่ายังเหลือพวก test production หน้างานอะไรพวกนี้ ขอโทษทางไทยรัฐด้วยครับ
<laughs> จะยิ่งใหญ่ขนาด
อะไรนะฮะ
คอนเสิร์ตของเรา
ก็จริงๆก็อยากจะทำให้ให้มันให้มันออกมาดีที่สุดแล้วเพราะหมายถึงว่าพอพอลืมเราเรามีโอกาสได้จัดคอนเสิร์ตในสเกลที่มัน ที่ที่เราไม่เคยจัดมาก่อนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มี area หลายๆอย่างที่ที่ที่มันลองลองได้แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนุกกับการที่จะจะลอง blend สิ่งนี้มาผสมกับสิ่งนี้เป็น combination ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
สองรอบแล้วนะ
สองรอบนะ
ถ้าถามว่า รันเวย์มันยาวมากเหมือนกัน
ใช่ครับ
เดินซ้อมเดินซ้อมวิ่งซ้อมเดินมาราธอนมาหรือยัง
ก็จริงๆมันมันจะเดินเยอะมากเดินแบบไปถึงปุ๊บบางเพลงนี่แบบ
เออ
blocking คือเดินอย่างเดียวทั้งเพลงก็สุดพอดีกับอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบนเวทีเราจะไปตะคริวกลางเวทีไม่ได้
นั่นน่ะสิก็ก็แต่ว่าก็จริงๆอยากจะทำให้มันแบบทั่วถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟนๆเขาก็
เออ
อ่าทุกๆคนที่มาเขาก็ตั้งใจมามากๆอะไรเงี้ยแบบแย่งแบบหาหาซื้อบัตรหาอะไรเราก็อยากจะไปไปไปหาเขาใกล้ๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ moment ล่ะเราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
moment
โมเมนต์โมเมนต์ใด
บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้
moment บนเวทีเหรอก็จริงๆจริงๆมันก็จะมีทั้ง part หลักมันก็คือจะเป็น part โชว์คู่ของผมกับพีพีอะไรเงี้ยที่เราก็ทำโชว์ด้วยกันแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกรวมถึงก็จะมี part เดี่ยวของอ่าคุณผู้หญิงเขาแล้วก็มีผมอะไรอย่างเงี้ยแยกกัน
ๆเออ
ฮะ
แล้ว แขกรับเชิญก็เยอะ
ครับ
ที่บอกว่าเราส่งมาเป็นหมื่นคน
สามแสนกว่าคนครับสามแสนกว่าคน
สามแสนกว่าคน
คุณจากที่ไหนนั่น
ฮะ
ธุรกิจคือแบบไม่พอแล้วนี่ก่อน
ไม่พอครับ ศูนย์เศรษฐกิจคือเราจัดเป็นชั้นสี่ชั้นในหอนั้นเพราะจะเป็นสี่หมื่นคูณสี่ก็เป็นสองแสนพอดี
แขกรับเชิญอยู่
ครับ
แม่ไม่ใช่สิแต่ความพิเศษมันแบบพร้อมมากเหมือนกัน
ก็ คิดว่าคิดว่าทำดีที่สุดครับคิดทำดีที่สุดเลยไง
ไปพักงานไปพักงาน
ก็มีบ้างมีบ้างออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับผม
ก็บอกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่สเกลมันใหญ่มาก
ครับผม ก็ใหญ่มากใหญ่มากครับเพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกว่าหมายถึงว่าสเกล ของ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในในการอ่า ทะลุฮอล
อ่ะ
ในในสเกลเนี้ยไม่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะทางผมก็ไม่เคยทำก็เลยเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับ ทั้งตัวเราด้วยแล้วก็คนทำ production ด้วยอ่าทุกๆคนครับทำคนทำระบบ sound อะไรต่างๆคือมันเป็นมันเป็นเหมือนกับว่า ประสบการณ์ใหม่ของทุกคนแล้วกัน
เปิดประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
หนังบ้างล่าสุดไปจีนแล้วได้
ครับผม
ไปสิ่งที่แบบบ้าง
ก็เข้าวันที่ ยี่สิบสามครับผมเข้าวันที่ยี่สิบสามก็ มีการแบบคุยอะไรต่างๆแบบโปรโมทอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับถ่ายชิ้นงานก็ก็เรียบร้อยแล้วก็ก็ดีใจดีใจมากครับดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นหวังว่าคนแฟนๆที่ประเทศจีนจะชอบครับ
เรียกว่าหนังเรื่องนี้ไปแบบ
ไปไกลมาก
เนาะไปไกลแบบ
ฮะ
ประเทศเลย
ครับ
ยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะผมว่า คือถ้าพูดกันจริงๆคือหมายถึงว่าตอนแรกที่ที่ผมทำงานกับ หนังเรื่องนี้ ในความรู้สึกผมอะผมผมไม่เคย ไม่เคยคิดว่ามันจะมาได้ไกลไปได้ไกลขนาดนี้เลยอะคือเราแค่รู้สึกว่าหมายถึงว่า มันมันมันก็เป็นอีกอีกอีกครั้งที่ที่เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆในวิธีการใหม่ๆทั้งในเชิงภาพรวมแล้วก็ในเชิงของ part ของเราเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันน่าสนุก มากๆกับการที่เราจะจะทำงานทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยโดยที่จริงๆแล้วอะ พอมันไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มี pattern ที่มันชัดเจนกับการทำขนาดนั้นผมรู้สึกว่ามันก็สนุกเหมือนกันกับการที่เราก็ ลองไป way นี้อย่างเต็มที่แล้วก็รอดูว่ามันจะไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ มันก็ไปไกลเกินกว่าที่ที่ ที่ทุกคนแบบ คิดไว้อะหมายถึงว่าทุกๆคนจริงๆครับทุกๆคน
จากเดวันมันไกลมากนะ
ไปมากครับ
เออ เพราะเราไปถึงอเมริกาก็ไปมาแล้ว
ครับ
นี่ก็จีนเราก็ได้ success นะสำหรับชีวิตนักแสดง
มันไม่น่าเชื่อก็ ก็จริงๆผมว่า มัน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 ในในฐานะนักแสดงผมว่ามันก็ success แล้วก็หมายถึงว่าผมว่าจริงๆแล้วในในฐานะของคนทำงานกับหนังที่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ทุกคนอ่ะผมว่าทุกคนก็ก็รักแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจอมยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ย
หนังเรื่องนี้มันกลายแบบจบประวัติศาสตร์นะเพราะว่ารายได้คุณมันมหาศาล
โอ้ยเหรอ รายได้ผมอะไรเรารายได้
รายรายได้
จีดีเอช
เออรายได้อ่าหนังภาพยนตร์หลังมาก
รายได้ผมที่ไหนเรา เดี๋ยวคนจะไปคิดว่าโอ้ยรวยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับผมเลย
หนังของเราผลงานของเราถูกจด
ครับ
หนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ไงเออ
ครับ
ได้ข่าวว่าจะเรื่องนี้จะฉายที่จีนด้วยบิวกิ้นจะต้องไปถ้าเปิดฉายจะไปที่จีนด้วยไหมคะ
ไปที่จีนหรือเปล่า
ก็จริงๆ จริงๆอ่าก็มีคุยครับยังมีคุยแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆยังยังหาเรื่องของความเป็นไปได้แล้วก็แล้วก็เรื่องของ condition ต่างๆอะไรเงี้ยว่าว่ามันจะไปแล้วมันจะต้องไปทำอะไรบ้างแล้วก็หมายถึงว่าเราจะมีไปช่วงไหนแล้วมันมีช่วงที่เหมือนกับว่ามันใกล้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเหมือนเหมือนล่าสุดที่คุยเหมือนผมจะติดซ้อมคอนเสิร์ตช่วงนี้อะไรเงี้ย
ยังลุ้นเนาะ การลุ้น ลุ้นว่าจะได้ไปเจอกันหรือเปล่า
ลุ้นๆเลยนะ อ๋ออยากไปครับ หลังๆก็เริ่มเริ่มไม่ได้ไปสักพักหนึ่งครับผม
ฝากผลงานนะคะ ฝากผลงาน
ครับผมก็ยังไงก็ฝาก คอนเสิร์ตนะครับผม Billkin and พี พี Krit Double Trouble นะครับวันสิ้นเดือนนี้แล้วสามสิบเอ็ดสิงหาแล้วก็หนึ่งกันยายนนะครับแล้วก็มีเพลงยอมไปกับ พี พี นะครับผมทางดู YouTube เอ่อดู เอ็ม วี ที่ทาง YouTube Channel Billkin and พี พี Krit Official นะครับแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมทุกช่องทางนะครับแล้วก็ยังมีอีก Big Project หนึ่งก็จะเป็นเอ่อ The Red Project นะครับของผมกับ พี พี นะครับทำร่วมกันตอนนี้ก็ถ่ายหนังจบไปแล้วแล้วก็อาจจะมีอะไรที่ตามๆมาอีกครับ
มีบัตรก็เจอ
ใครมีบัตรก็เจอกันสิ้นเดือน
โอเคขอบคุณบิวกิ้น
ขอบคุณครับขอบคุณ